สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องNAKGOFTOKPRAนะครับผมมา ก็ทำการรีวิวอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับก็ในครั้งนี้ก็บังเอิญพอดีนะครับผม สั่งคันเบ็ดที่ทุกคน request มามากมายนะครับผมมากจริงๆนะครับผมก็ <laughs> โอเคจัดไปแล้วกันนะครับผมเป็นการรีวิวคันเบ็ด Ashino นะครับที่ทุกคน ต้องการให้ผมรีวิว ฟังมาเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเคยมีคันราคาถูกคือคันไบซันนะผมสามารถวัด feeling แล้วก็ บอกทุกคนได้ว่าจะเน้นไปทางไหนดี Ashino หรือไบซันนะครับผมทุกคนไปเราก็ไป unbox กันดีกว่านะครับผม unbox กันเลยวันนี้โอเค unbox นะครับผมนะมาเพิ่งมาเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะครับแต่ตอนนี้รับของรับอะไรนะอย่าลืมพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็รับของติดต่อกับคนส่งของอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับเพื่อป้องกันการติดต่อของโรคไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะครับผมนะเพื่อความหวังดีที่ช่องตกปลาจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลนะครับจะได้ออกหมายกันแบบทีๆไปเลยออกหมายที่ลืมใส่แมสด้วยนะทุกคนโอเค ไปแกะกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับเป็นคัน7ฟุตนะครับผม บอกไว้ก่อน ชึบชึบนะ ราคาถูกมากทุกคน7ฟุต มีหลายคนนะก็อยากให้ผมรีวิวคันประมาณสัก7ฟุตเนี่ยว่าคัน7ฟุต UL นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม จะซื้อได้ยี่ห้อไหนดีซึ่งตอนแรกอ่ะผมคิดว่า คันพวกเนี้ย มันอาจจะ ที่ผมตั้งเป้าไว้นะที่ผมคิดไว้ในใจก่อนแกะเลย ผมขอจินตนาการไว้ก่อนว่า มันจะแข่งเอาเวทที่มันให้มานะครับอันนี้คือ 2-6 นะ7ฟุต2ท่อนนะครับผม for 3 study and power นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นคันเบ็ด UL คันหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวใครอยากชมคลิปเทสคันนี้ก็ ติดตามกันได้นะทุกคน ติดตามได้เลย ชุด ตามมันได้นะครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรม 6,000 subscriber ใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับลงได้เลยมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม นะครับแคปหน้าจอว่าติดตามแล้วนะในช่องแล้วก็ตกปลานะครับไปลงกันได้เลย 6,000 subscriber แจกของเยอะแยะมากมายนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับทุกคน โอเค อ๋อโอเคมาดูท่อนแรกกันดีกว่าท่อนปลายนะครับผม ก็ นะ ส่งของมาไกด์เรียบร้อยดีนะครับผม ไกด์ส่งเคนะ มีความกระด้าง นะครับสะบัดปลายดูมีความกระด้างนิดๆนะครับ แต่ผมว่าในงบ600 บาทเนี่ย ผมว่าโอเคนะ โอเคนะ ท่อนโคนนะครับ นี่อุ้ย สปอร์ตสวยเชียวเฮ้ยสวยจริงๆนะผมชอบไหม ท่อนโคนเนี่ย สวยสวยทุกคนดูได้นี่ ชึบ นี่นะครับ นี่เลย ไกด์ส่งเค นี่ งานนะของเขา ในท่อนปลาย นะครับ ดูให้ชัดๆนะครับผม อย่าสั่น นิ่งไว้ลูก โอเค เรียบร้อยดีนะครับทุกตัวกริปนะครับผม น้ำหนักคัน เดี๋ยวลอง ประกอบก่อนนะครับอันนี้เป็นปลาย tubular นะครับผม น่าจะเหมาะกับการตีแคโรนะครับใครที่ชอบตีแคโรตี micro jig นะครับ งบไม่แพงเฮ้ยโอเคโอเค นะครับโอเคโอเคผมชอบ action ที่จับแล้วรู้เลยชอบนะครับทุกคน เนี่ย ผมชอบนะครับผมชอบแต่ที่ได้ใช้คันแบบพวกคูยงคูยิงอะไรมาเนี่ยนะครับคันนี้ผิดคาดไว้ น่าจะได้ 2.6 จริงๆอะนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นคือ 3.8 นะให้สุดๆเลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับ คันเนี่ย ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่า weight น้ำหนักที่รับได้คือ1-7 กรัมนะครับผมแล้วก็ release แบบนี้เนี่ยข้อดีนะครับ sens จะให้ sens ที่ไวนะครับผม จะให้ sens ที่ไวนะครับสำหรับ release แบบนี้เพราะว่ามันเหมือนติดกับคันเลยนะครับเราจับปุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน action นะครับผมมา ดู action กัน action นี่นะครับการโค้งของคัน ลงของคันนะครับ นี่ แบบนี้นะครับลง มีความเหนียวคันมีความเหนียวเลยใช้ได้นะครับ รูปร่างหน้าตานะครับผมคะแนนให้เต็ม10นะครับในราคานี้ ผมก็ไม่รู้จะหักอะไรนะผมให้10เต็มไปเลยนะครับ ผมชอบด้วยแหละ ที่จับแบบเนี้ยนะครับ โอเคแต่มันไม่ดีอย่างนะครับแบบเนี้ยคือมันเป็นพลาสติกหมดพอเป็นพลาสติกหมดปุ๊บมันจะลื่นได้นะครับต้องควรระวังกันหน่อยถ้าใส่ถุงมือจับไม่เป็นไรถ้ามือเปล่านะอาจจะลื่นได้นะครับ โอเค ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะครับผม Carbon Alloy Technology High Modulus Graphic IM9 นะครับเป็น IM9 ถ้าคัน Favorite White Bird ที่เราผมเคยรีวิวประจำเนี่ยนะครับก็จะเป็น <laughs> IM 24นะครับอันนี้ก็เป็น IM9 ก็ตามราคาครับลดลงมานะครับไม่เสียหายอะไรผมไม่หักมานิดเดียวนะครับผมรู้สึก ตอนแรก ก็คัน600กว่าบาทจะเอาอะไรมากนะผมก็เหมือนคันจีนคันหนึ่งนะครับ แต่ ถ้าที่ผมมาดูเนี่ย มัน ให้ผม happy ได้ผมคงอยากจะใช้คันนี้แหละ นะครับถ้าเลือกได้นะ ถ้ามีงบเท่านี้ผมก็เลือกที่จะใช้คันนี้นะครับผม ไม่ฝืนนะครับเพราะผมคิดว่ามันโอเคนะมันเยี่ยมไปเลยนะครับผมนะมันเยี่ยมไปเลยจริง action สวยนะครับก็ไปรอติดตามก็ได้นะครับผมนะในช่องนักตกปลาคลิปต่อไปจะเป็นคลิป test คัน For 3 Ashino นะครับผมนะอย่าพลาดกันทุกคน สวย อยากลองตกเลยนะเนี่ยทุกคนไป โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนนะสำหรับใครนะครับทุกคนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับผมก็ไปลงกันได้นะครับแต่ให้ลงคนละ1ครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้า ไปเจอกันในใหม่แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ